มาจ้าวันนี้มากินหมกปลายอนจ้า กับน้ำพริกค่ะ แจ่วจ้ะแจ่วหัวโปกจ้า มาค่ะแซ่บๆค่ะอาลุย จัดไปเลย
อืมข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า หมกปลายอนใส่ไข่มดแดงนะคะ
อืม
ข่าจ้าข่านึ่งจ้ะ กินไปเลยหนูอะ
ปิดเสียง ปิดเสียง
ตอนต้องคิดแต่ตามกัน ไม่ได้แต่นึกอย่าง
แซ่บเนาะ
ครับ
อืม
หนี
ขอนัดเข้าไปนั่นปะในห้องปะ
ไปหาแนวมา
ไป
แนวเร็ว
คุณเก่ง
หมกปลายอนใส่ไข่มดแดง
แป๊บนึง
ไปแล้วคุณเก่ง ปลายอนเอามาจากนครพนมค่ะ สดมากนะ ปล่อยมัน
ลองชิม
ไปเลยทิ้งเลย
แซ่บขนาด
ผักกาดซอมจ้ะ เปื่อยกำลังดี มันค่ะขนาด วางไว้นี่ก็ได้ข้าวเหนียว อืม แล้วยังไม่ต้อง
อืม
หน้านี้ไข่มดแดงเนาะ
อืม
ผักหวานบ่
หวานข้าวเหนียว
อืม อืม แจ่วบักเผ็ดสะใจขนาด
อืม
ปลายอนนั่นเนาะเขาเจ้าฮ้องเนาะเนี่ย
ปลายอน
อืม
หมกปลายอน
อีกแบบหนึ่งกับปลานาโนบะ
ปลานาโนอืม
ชื่อเดียวกัน คักเนาะ
อืม
ข่าก็อ่อนๆเอามาจากบ้าน
ค่ะ
ต่างจังหวัด
อืม
คอก็กินอยู่กับห้องเลย
อืม
ยักมาใส่นี้ก็ได้
อืม
ตัวปลาเนาะ มากินหัวปลา
อืมแล้วหัวมันมันอืม
มันเนาะ หัวปลาตาปลามัก
คุยแจ่ว
อืมอืม แซ่บแจ่วก็แซ่บขนาด มีไข่มดแดงนำ สบายไข่มดแดง อืม
โอ้ขนาดมันนิ่มครับ ข้าวเออข้าวขาวพวก
อ่อนนะ
ขาวจั๊วะ
มันมาตักมาไว้ในนี้นะพี่น้อง เป็นตัว อืม
อืมแซ่บนะ
จำจนถ้วยสะเทือน
อืม
แซ่
สั่นถ้วย
จำค่อยๆ
บหลาย
สะเทือนแซ่บหลาย
แน่
แซ่บหลาย
เงยเคยแตกเนี่ย
อืมตอนมันคักขนาดเลยหอม
อืม
หอมปลาแดก
ต้นมะแดกก็หอม
หอมตามเมื่อกี้เพื่อถ้วยทะลุ
อืม อืม
ตอนนี้แบบว่า
แซ่บ
อืม กลาง
อืม
บ้านเฮาหนาวขนาดเนาะ
บ้านเฮาหนาวเด้อ
อืม ฝนตกนะครับ
สงกรานต์ยังหนาวเนาะ
ตก
ฝนตกหลาย
มะม่วงปุ้งดอกกับบ่ตาอยู่บ้าน
ขึ้นมากแล้ว
อืมมักใหญ่ละ
อืม
อันนั้นได้ใส่ตา
อืม
ลิ้นจี่
โอ้เป็นที่กระดกห้า
เหมาะอยู่เฮือนน่ะต้นหน้าเฮือนน่ะ
อืมเช้ามันก็
อืม
อยู่ในกล่องบ่มีเลย
อืม
ติด
ผลไม้
เท่าการไม่ขีดกระทึก ถึกฝนลงกันร่วงไปเลย
ลำไย
ร่วงหมดเลย
เป็นมาก
อืม
ล้วงเต็มนั่งยัง
นาน
อืม
มันหนาวแล้วลิ้นจี่ติดดี
อืม
คันบ่หนาวละถึกแต่ฝนก็ หัวคั่วมันเน่าล่ะ
มาดวนมาเอาค่ากันเลย
อืม
อืม อืม ท่านผู้ชม
รู้อย่างนี้เอาพี่เลี้ยงข้างบนลงมาดูเด็กนะ กันไว้นะ
เออ
เอาอยู่อยู่บ่พี่เลี้ยงเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ถ้าพี่เลี้ยงนะ
พี่เลี้ยงลงมาแล้ว
อืม
ให้อยู่ตรงนั้น
เพิ่นเตรียมกระปุ้นมานะ
จานมันแบน
เจ้าบ่เอาจานนั้นให้มันเอ้ย
แม่มันให้อาจารย์ไปแบ
ถ้วย
เออ
ถ้วยที่มันบ่แม่นแก้วอ่ะ
มันแบน เออ
มันตกน้ำบ่แจ้ มันก็เลยไปหาของพักเพิ่นนะข้างใน
อืม
ดีแล้วมาคว่ำจังไว้บนนอนบนเหลือ <laughs> เส้นกระปุ้น
<laughs> อืมหวานขนาดผักกาดซอม
อืม
อืม อืม
เดี๋ยว
อืม
ดิบ อืม หอม
มื้อนี้คือแดดดีค่ะ
อืม ใช่
แครอทนี่ดีมากนะแครอทมา
เบบี้แครอท
เคี้ยวกรอบนะอืม กรอบปุ๊บปุ๊บ
กินข้าวเหนียวแล้วก็นอนแล้วเนาะ
อืม
ไข่มดแดงมันขนาดปอกแป๊กปอกแป๊ก
อืม
อืมพริกโดดพี่เหนียวเปล่า
อืม แซ่บท้อง <laughs> เค็ด <laughs> ตั้งแต่แกงออกมาแล้วตา แซ่บท้องเบิดมื้อเลย <laughs> เอาเพชรสามหน่วย เอาเพชรสามหน่วยแซ่บท้องเบิดมื้อ หน่วยบักใหญ่เฮ้ยบ่เห็นเนาะมันเปื่อยไปกับไอ้หน่อไม้ ค่ะน่าคัก
อ่อนอ่อน
อดคักค่ะ
อืมผักนี้หวานมาก
หวาน การมันยังคัก
อืม หนึ่งเอาหวานเนาะ
อืมหนึ่งหมอผัก
อืม
อืม คล้ายๆกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ